ผมยังไม่ตัด
อย่าตัดอย่าตัดอย่าตัด
หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
มันไม่ไหวมัน
สวัสดีปีใหม่ด้วย
เอามา เอา
เอาเหรอ
เอาละ
ใจหลายตลอด
เออ
งั้นตัดเลยตัดตัดเออตัด
วันนี้
บอยบอยบอย
เอียนโกนหัวอีกรอบเลย
ตัว
เก่ง
บทใหม่บทใหม่
พักผ่อนเยอะไงพักผ่อนเยอะช่วงนี้ก็ สอบแล้วอะไรเงี้ยตอนนี้ก็ถ่ายละครอยู่ก็พยายามพักพักผ่อนใกล้สอบแล้วอาจจะโซนกว่าเดิม
เรียนอยู่เนาะ
เรียนอยู่ครับใช่ครับ
แต่ว่า
เพื่อนบอกเพื่อนเพื่อนผมจะเพื่อนรู้จักแจมได้ยังไง ก็ไปบ้างครับไปบ้างถ้าไม่
เอาจริงๆเลยนะ พี่อ้น
อ๋อ อะไรอะไรอะไร มีมีหลายอ้นครับ มีแล้ว เอาอ้นเรียนที่ อ๋อเหรอก็ไม่เคยเห็นเลย ไม่เคยคุยกัน โอเค ข้ามเถอะนะครับ
ก็คือไปเรียนบ้าง
ไปไปอยู่ไปอยู่บ้าง
เอาไว้มา
ช่วงนี้ใกล้ใกล้ใกล้จะจบแล้วครับก็ก็ไปตามงานด้วยแล้วก็ไปอ่าเขาเรียกว่าอะไรไป เอาชีตเอาอะไรเนี่ยแล้วก็ไปส่งงานด้วยก็เราไม่ได้ไปเรียนเราก็ตามงานด้วยแล้วก็ให้เพื่อนๆบอกให้ไลน์มาบอกให้มีงานอะไรนะเราก็ทำเพลงมาแล้วคอนเสิร์ตมาแล้วก็ส่งงานก็ส่งงานได้ นะ
ตายแล้วหกสัญเจิ้นป่ะพี่
อยากตั้งใจเรียนให้จบก่อน ยี่สิบสี่แล้วนะครับ ยี่สิบสี่ปีหน้ายี่สิบห้าแล้วครับ
ค่ะว่าด้วยเรื่องปีใหม่ค่ะ
ปีใหม่
ได้
ไม่คิดอะไรครับ
ผ่าน
พักมั้งเนาะ
ครับ
อันนี้ดีกว่า
อ่าเออ
เออดีเท่มาก
ครับ